ผ่านพ้นไปแล้วครับสำหรับงานเพ็ทพาเพลินแฟร์ สองพันยี่สิบสอง ในธีม Pet in Wonderland ซึ่งเราก็ได้เชิญคุณต๋องวัฒนา เจ้าของบทเพลงเรื่องของวันพรุ่งนี้ พร้อมกับน้องโอลาฟ น้องแมวตัวขาวน่ารักที่ได้ฉายาว่า โอลาฟแมวพูดได้ มาร่วมพูดคุยสร้างสีสันบนเวที และปิดท้ายด้วยมินิคอนเสิร์ตอันแสนไพเราะ ระหว่างที่คุณต๋องร้องเพลงอยู่นั้น น้องโอลาฟเหมือนจะง่วงนอนตลอดเวลา เอ็นดู เอ็นดูน้องครับ หลังจากที่ลงจากเวทีก็ได้มีบรรดาเหล่าแฟนคลับ เอฟ ซี เข้ามาขอเซลฟี่กันเยอะมากๆ งั้นเราไปขอสัมภาษณ์ความรู้สึกของคุณต๋องที่ได้มาร่วมงานเพ็ทพาเพลินแฟร์ครั้งนี้กันเลยครับ
ครับรบกวนแนะนำตัวนิดนึงครับพี่
ครับผมต๋องนะครับผมเป็นพ่อของน้องโอลาฟครับ
ครับผมอ่ะจะถามความประทับใจครับเกี่ยวกับงานนี้ครับพี่รู้สึกไงบ้างครับ
ก็คือเป็นการจัดงานกับเกี่ยวกับสัตว์ที่ยิ่งใหญ่มากครับ เข้ามามีเกือบทุกอย่างที่ทุกคนเลี้ยงสัตว์ต้องการเลยครับ
ครับผม
แล้วก็มีแบบอุปกรณ์อำนวยความสะดวกครบถ้วนพนักงานใจดีทุกคนครับ
ครับ โอเคฮะแล้วฝากช่องทางการติดต่อแล้วการติดตามของน้องครับพี่
อ่าช่องของโอลาฟครับเป็น ไอ จี แล้วก็ TikTok พิมพ์ว่า โอลาฟ ดอท แคท ครับ ทั้งสองช่องทางเลย ไอ จี แล้วก็ TikTok ครับผม
อ๋อทาง ไอ จี TikTok นะครับผม
ครับ
แล้วมีมีมีข้อแนะนำไหมพี่เกี่ยวกับเอ่อคนที่อยากจะเลี้ยงแมวพันธุ์นี้ครับผมน้องโอลาฟ
อ่าก็อยากให้คนที่อยากจะเลี้ยงแมว ต้องมีเวลาให้น้องก่อนครับ แล้วก็ศึกษาเรื่องการกินการเป็นอยู่ของน้องครับ
ครับ
ไม่ยากครับการเลี้ยงแมว
การเลี้ยงแมวไม่ยากนะครับ
ใครก็สามารถเลี้ยงได้แต่ว่านั่นแหละต้องให้เวลาน้องนิดนึงว่าน้องต้องการแบบความอบอุ่นอยู่เหมือนเหมือนคนเหมือนกันเนี่ย
ครับผมโอเคครับผมสุดท้ายครับพี่อยากให้พี่สองพี่ต๋องฝากผลงานส่วนตัวหนึ่งครับพี่มีอะไรให้ติดตามบ้างครับพี่ตอนนี้
ครับผม อ่า ตอนนี้กำลังทำเพลงใหม่อยู่ติดตามในช่องต๋องวัฒนาใน YouTube ได้เลยครับ
ครับ
ครับผม
โอเคเราทำใหม่ๆอยู่นะครับผมยังไง
คร
ฝากัเราติดตามกันนะครับแฟนคลับ
บ ครับ ฝากเพื่อนๆช่วยติดตามแล้วก็ติดตามน้องโอลาฟด้วยนะครับ
ครับ
และในครั้งหน้าเพ็ทพาเพลินแฟร์จะจัดขึ้นที่ไหนเมื่อไหร่และในธีมอะไร อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ